สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดมินเอื้อยเขียวนะคะพารวยนะคะมื้อนี้แอดก็จะมาตามนะคะ ลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ โอ้ยกระลอกกระลอกดอนให้ท่านผู้ชมมันกันนะพูดอยู่ปลายไม้ท่านผู้ชมกระลอก กระลอกดอน นะโอ้ยเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินจะมาตามต่อหวยลาวพัฒนาเนาะงวดที่ผ่านมาบ่เข้านะคะ แต่เก่างวด เลขเจ้าป่าอาถรรพ์บางเทื่อกับเขานะคะบางเทื่อกับบ่เขาเนาะนะคะท่านผู้ชมวันนี้เฮากับเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ ในงวดวันที่ อัน ยาเอ้ยวันที่23ตรงกับวันศุกร์เด้อยา ดอกไม้ป่าเกิดหลายซะเนาะ ก็มาจุดธูปขอเลยนะคะเลขใบไม้ยัง ก็บ่เขานะคะก็เป็น งวดนี้ก็ขอภาวนาให้เขานะคะ เลขลาวพัฒนานะคะเลขธูป เจ้าป่าอาถรรพ์นะคะ เฮากระเบิงเลขธูปไปก่อนบางเทื่อเพิ่นก็ให้นะคะเลขธูปเนาะเฮากระเบิง เป็นแนวทางนะคะกับโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมเนาะ แอดมินก็นำเสนอตัวเลขเป็น คือจังมีใบคือจังมีตัวเลขแต่ท่านผู้ชมอะไรก็ได้อย่าต้มอย่าตัวลูกหลานเด้อย่าเอ้ย ก็ขอเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะสำหรับแนวทางในงวด วันที่23นี่นะคะท่านผู้ชมฝนตกแห้งแห้งนะคะ ฝนตกกระแรงนะคะ เมืองเลขธูปเนาะนะคะ นะคะเฮาก็เบิ่งเลขธูปไปก่อนนะคะรอเนาะนะคะ ส่วนเลขนี้ใบใหม่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ จูนเข้ามาใกล้ๆนะคะรอเบิ่งเลขธูปเนาะนะคะท่านผู้ชมนะคะบรรยากาศเงียบๆมึงจะนึงแอดมินมองเป็นเห็นคือจังเลขเก้า เก้า นะคะ เป็นเลขเก้าเก้าเนาะจักจะแม่นบ่แม่นนะคะท่านผู้ชมมึงจะนึงคือจังเลข73โอ้จักสิว่าจังใดเนาะนะคะ อ่ะขอภาวนานะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเนี่ยมองเห็นเป็นตัวเลขใบไม้นะคะ เป็นตัวเลขโชคลาภเนาะ มองไปมองมาแบบคือจังเลขเก้าเก้าบางจะนึงเหมือนคือจังนะบางจะนึงเหมือนคือจังเลข93เนาะนะคะท่านผู้ชม นะคะก็กะ รอเบิ่งเลขธูปนะคะบรรยากาศแอดมินก็จะจุดธูปไปนะคะตั้งกล้องไว้เนาะ เป็นแนวทางนะคะ ส่วนตัวเลขธูปนะคะเลข7ขึ้นมาแล้วนะคะท่านผู้ชม1ตัวนะคะ ก็ขอภาวนานะคะขอให้ FC นะคะที่เข้ามารับชมให้เห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อในใบไม้ยาเอ้ย ถ้าเกิด FC นะคะคันมองเห็นเป็นตัวเลขอยู่ในใบไม้ก็คอมเมนต์เข้ามานำเด้อนะคะ อาจจะได้เป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะงวดนี้เนาะ นะคะขอภาวนาให้เลขธูปเข้า นะคะ3ตัวเด้อยาเอ้ยงวดนี้ ซอยลูกซอยหลานเด้อ กินอยู่ก็ได้ มาแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ74นะคะ รอลุ้นตัวสุดท้ายเนาะนะคะ นี่นะคะก็รอรุ่น74นะคะมื้อนี้อีแต่เว้นยังวันตกดินปานใดเนาะนะคะท่านผู้ชมนะคะ ส่วนนั่นเลขนี่ใบใหม่เนาะกับแปลกๆเนี่ยท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่มันคือจังเลขอีหยัง ตาก็เป็นลายๆนะคะอ่ะเบิ่งบ่ค่อยชัดปานใดนะคะท่านผู้ชมเนาะ เอ๊ะมันเห็นเป็นเลขเก่าๆอยู่ในใบใหม่นะคะแปลกๆดีนะ นะคะท่านผู้ชมนะคะ ส่วนเลขธูปนะคะได้ 745 นะคะ ต่อแอดมินมาเป็น 745 นะคะ ขอภาวนานะคะท่านผู้ชมให้เลข ญานะคะ เจ้าป่าอาถรรพ์เนาะนะคะท่านผู้ชม ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะเมืองจะลืมหมดคือจังเป็นเลขต่อๆกันท่านผู้ชมล่ะ 745 นะคะ ส่วนเลขในใบไม้นะคะ มองบางจุดหนึ่งบัดไปเห็นเป็นเก้าเก้าบางจุดหนึ่งบัดเป็นเก้า 97นะคะบางจุดก็เป็น 93 อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะ เลขธูปก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าเกิดบ่ชอบท่านผู้ชมก็ผ่านนะคะ เพราะว่าท่านผู้ชมก็ อันเป็นแนวทางเนาะบางเทื่อเลขญาเจ้าป่าอาถรรพ์มันให้นะคะท่านผู้ชมเบิ่งเลขธูปดีๆจับตามองดีๆนะคะ 74 745 นะคะ เลขสวยอยู่ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ FC ที่เขามารับชมนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภ ในเลขธูปของเจ้าป่าอาถรรพ์เนาะนะคะ ขอภาวนา เขาสามตัวก็ได้เนาะ อันนี้ก็เข้ายากนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเฮาก็เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคลนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ก็ขอภาวนานะคะ ให้เลขญานะคะ เขานะคะนะคะค่ะผู้ชมนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ